ปลาเหรอบ้านเราเรียกแพปลาเนาะ แพปลาโป๊ะปลาคนขึ้นปลาขึ้นปู คนขึ้นอาหารทะเลนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ทะเลสวยมากวันนี้กระทบกับแสงแดดคือน้ำใสมากนะคะน้ำใสแล้วก็น้ำหาปลาเยอะมากนะคะ วิ่งเข้าวิ่งออกเวลาแอนนั่งกินข้าวทุกคนนี่ก็จะเห็นวิวแบบนี้แหละ วันไหนแดดดีก็สาธารณะนะคะวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเดินมีห้องน้ำบริการมีก๊อกน้ำดื่มบริการมีก๊อกน้ำใช้น้ำกินนะคะมีให้บริการข้างนอกเนาะ นี่ชมเรือค่ะเรือต้นไม้ใหญ่ๆไม่ว่าตามบ้านหรือตามสวนสาธารณะเขาจะไม่ตัดนะคะเขาจะแบบดูแลรักษาเนาะเพื่อความร่มรื่นเนาะความสวยงามไปแค่ห้านาทีนะคะห้านาทีไปกลับเนาะ โอเคไปเลยจ้า แดดก็ดี อากาศก็ดีทุกคน ริมทะเลที่จะเข้าฝั่งนะคะเพราะว่าตอนที่แอนอยู่นี่คือ กินข้าวกลางวันแล้วคิดถึงเพื่อนๆแฟนคลับนะคะไปแค่ห้านาทีนะคะห้านาทีไปกลับเนาะ โอเคไปเลยจ้า แดดก็ดี อากาศก็ดี สวัสดีชาวเรียวค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีแฟนเพจด้วยนะคะ สวัสดีวันนี้กินข้าวกลางวันสาธารณะนะคะวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเดินสวยมาก ถ่ายหลบไปหลบมาเพราะว่ารถเยอะมาก แอนไม่กล้าถ่ายโดนรถนะคะทุกคนกลัวจะแบบว่าจะผิดกฎหรือเปล่าครับเนาะ นี่ สวยแบบนี้เลยค่ะอากาศดีมากใครที่จะมาปิกนิกนะเขามีโต๊ะให้นั่งนะคะมีห้องหลายวันแล้วจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูชีวิต ว่าตอนพักเที่ยงนี้ทำอะไรบ้างนะคะไม่เที่ยงนะบ่ายสามทุกคนแต่มันก็เป็นข้าวที่แคมปิ้งนี่สายแคมปิ้งสะดวกสบายเลยค่ะ ทางนี้คือ coast ออริกอนนะคะฝั่งออริกอนนะแดดดีมากมาเที่ยวกันนะทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้น้ำบริการทุกที่เลยที่ที่เป็นสวนสาธารณะนะคะ มีสวยมาก ถ่ายหลบไปหลบมาเพราะว่ารถเยอะมาก แอนไม่กล้าถ่ายโดนรถนะคะทุกคนกลัวจะแบบว่าจะผิดกฎหรือเปล่า กินข้าวกลางวันแล้วคิดถึงเพื่อนๆแฟนคลับนะคะสาธารณะก็จะมีโต๊ะนั่งทั้งใต้ต้นไม้ทั้งกลางแดดนะคะจะมีแบบนี้เลยมีโต๊ะนั่งบริการนะคะใครที่มานะคะตรงนี้ถ้าเป็นน้ำลงก็มีหอยนะคะหอยงวงช้างหอยหอยเลเซอร์นะคะนี่ เป็นสวนนี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สวนสาธารณะนะคะ ตรงนี้เป็นที่ชมวิวค่ะ เป็นที่ชมวิวอากาศร้อนๆไปแค่ห้านาทีนะคะห้านาทีไปกลับเนาะโอเค ไปเลยจ้า แดดก็ดี อากาศก็ดี ระดับน้ำทะเลลงนะคะ จะเห็นแบบว่าความใสของน้ำเห็นหิน เห็นหินที่มาอยู่ในน้ำนะคะ นี่ แล้วก็นะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นน้ำลงก็มีหอยนะคะ หอยงวงช้าง หอย หอยเลเซอร์นะคะ นี่ เป็นสวนมีความน่ารักของต้นไม้ต้นนี้มาก อยู่กึ่งกลางถนนเลย อยู่กลางถนนเลยนะคะ เขาไม่ตัดนะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ เป็นดูวิวที่แอนจอดรถกินข้าวทุกคน ลมเย็นสบายมาก ไปค่ะ ไปชมวิวทะเลกันวันนี้อากาศครับเนาะ นี่ สวยแบบนี้เลยค่ะ อากาศดีมาก ใครที่จะมาปิกนิกนะ เขามีโต๊ะให้นั่งนะคะ มีห้องนะคะ ย่านบ้านแอนนะ แวะมา say hi ทักทายกันได้นะคะ ไปแค่ห้านาทีนะคะ ห้านาทีไปกลับเนาะ โอเค ไปเลยจ้า แดดก็ดี อากาศก็ดี ปลาเหรอ บ้านเราเรียกแพปลาเนาะ แพปลาโป๊ะปลา คนขึ้นปลาขึ้นปู คนขึ้นอาหารทะเลนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใต้สะพานนี้เลยจ้า นี่วิวสวยมาก ถ่ายหลบไปหลบมาทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดชัดเท่าไหร่ แต่ภาพจริงๆคือทุกคนริมทะเลที่จะเข้าฝั่งนะคะ เพราะว่าตอนที่แอนอยู่นี่คือ นี่ ทะเลสวยมาก วันนี้กระทบกับแสงแดดคือน้ำใสมากนะคะ น้ำใสแล้วก็น้ำต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่ว่าตามบ้านหรือตามสวนสาธารณะ เขาจะไม่ตัดนะคะ เขาจะแบบดูแลรักษาเนาะ ก็ความร่มรื่นเนาะ ความสวยงามแล้วค่ะ บ่ายสามนะคะ พักเที่ยงค่ะ หนึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มงานต่อไปนะคะ นั่งกินข้าวอยู่กะว่า วันนี้ก็จะเอาวิวสวยๆ มาฝากนะคะ แถวที่แอนอยู่เป็น coast ออริกอนนะคะ เป็นฝั่งทะเลของออริกอนนะคะ แล้วค่ะ บ่ายสามนะคะ พักเที่ยงค่ะ หนึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มงานต่อไปนะคะ นั่งกินข้าวอยู่กะว่าต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่ว่าตามบ้านหรือตามสวนสาธารณะ เขาจะไม่ตัดนะคะ เขาจะแบบดูแลรักษาเนาะ ก็ความร่มรื่นเนาะ ความสวยงามนี่นะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นน้ำลงก็มีหอยนะคะ หอยงวงช้าง หอย หอยเลเซอร์นะคะ นี่ เป็นสวนนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นน้ำลงก็มีหอยนะคะ หอยงวงช้าง หอย หอยเลเซอร์นะคะ นี่ เป็นสวนมันจะเป็นแบบอะไรหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันจะมีทะเบียนรถเนาะ เป็นดูวิวที่แอนจอดรถกินข้าวทุกคน ลมเย็นสบายมาก ไปค่ะ ไปชมวิวทะเลกันวันนี้อากาศทุกคน ริมทะเลที่จะเข้าฝั่งนะคะ เพราะว่าตอนที่แอนอยู่นี่คือนะคะย่านบ้านแอนนะ แวะมา say hi ทักทายกันได้นะคะ ดูวิวที่แอนจอดรถกินข้าวทุกคน ลมเย็นสบายมาก ไปค่ะ ไปชมวิวทะเลกันวันนี้อากาศ สวัสดีชาวเรียวค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนเพจด้วยนะคะ สวัสดี วันนี้กินข้าวกลางวันสวยมาก ถ่ายหลบไปหลบมาเพราะว่ารถเยอะมาก แอนไม่กล้าถ่ายโดนรถนะคะ ทุกคนกลัวจะแบบว่าจะผิดกฎหรือเปล่า วันนี้ก็จะเอาวิวสวยๆมาฝากนะคะ แถวที่แอนอยู่เป็น coast ออริกอนนะคะ เป็นฝั่งทะเลของออริกอนนะคะ เที่ยงของแอนนะ เป็นมื้อแรกของวันนะคะ แอนจะชอบห่อข้าวมากินเองนะ แล้วก็มาจอดรถแถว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  park นะคะ แถวแถวสวนสาธารณะมันจะเป็นแบบอะไรหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันจะมีทะเบียนรถเนาะ หลายวันแล้วจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูชีวิตว่าตอนพักเที่ยงนี้ทำอะไรบ้างนะคะ ไม่เที่ยงนะบ่ายสามทุกคน แต่มันก็เป็นข้าวที่ระดับน้ำทะเลลงนะคะ จะเห็นแบบว่าความใสของน้ำเห็นหิน เห็นหินที่มาอยู่ในน้ำนะคะ นี่ แล้วก็นะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นน้ำลงก็มีหอยนะคะ หอยงวงช้าง หอย หอยเลเซอร์นะคะ นี่ เป็นสวนหาปลาเยอะมากนะคะ วิ่งเข้าวิ่งออก เวลาแอนนั่งกินข้าวทุกคน นี่ก็จะเห็นวิวแบบนี้แหละ วันไหนแดดดีก็นี่ อากาศดีมาก คือแดดแบบ แดดแบบแสบตาเลยทุกคน อากาศดี อากาศดี คนก็เยอะนะคะ คนก็เยอะนี่แล้วค่ะ บ่ายสามนะคะ พักเที่ยงค่ะ หนึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มงานต่อไปนะคะ นั่งกินข้าวอยู่กะว่าเอ่อพื้นที่ของรัฐบาลเนาะ พื้นที่ส่วนกลางเนาะ ส่วนมากถ้าสวยมาก ถ่ายหลบไปหลบมาเพราะว่ารถเยอะมาก แอนไม่กล้าถ่ายโดนรถนะคะ ทุกคนกลัวจะแบบว่าจะผิดกฎหรือเปล่าเที่ยงของแอนนะ เป็นมื้อแรกของวันนะคะ แอนจะชอบห่อข้าวมากินเองนะ แล้วก็มาจอดรถแถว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  park นะคะ แถวแถวสวนสาธารณะไปแค่ห้านาทีนะคะ ห้านาทีไปกลับเนาะ โอเค ไปเลยจ้า แดดก็ดี อากาศก็ดี อุ้ยทะเลสวยมาก มองเห็นอย่างชัดเจนนะคะ นี่ อันนี้เป็นเป็นริมทะเลที่จะเข้าฝั่งนั้นแล้วค่ะบ่ายสามนะคะพักเที่ยงค่ะหนึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มงานต่อไปนะคะนั่งกินข้าวอยู่กะว่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะสวนสาธารณะนะคะตรงนี้เป็นที่ชมวิวค่ะเป็นที่ชมวิวอากาศร้อนๆสวัสดีชาวเรียวค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีแฟนเพจด้วยนะคะสวัสดีวันนี้กินข้าวกลางวันแคมปิ้งนี่สายแคมปิ้งสะดวกสบายเลยค่ะมันจะเป็นแบบอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันจะมีทะเบียนรถเนาะมีห้องน้ำบริการมีก๊อกน้ำดื่มบริการมีก๊อกน้ำใช้น้ำกินนะคะมีให้บริการข้างนอกเนาะนี่ชมเรือค่ะเรือนะคะร้อนนะคะวันนี้ร้อนร้อนไปค่ะจะพาไปดูวิวกัน